สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำพี่น้องเอ้ยเมื่อนั้นก็มีเพิ่นเนาะ เพิ่นหญ้าเฮือนหญ้าเพิ่นจ้างสร้างสาบเฮือน ก็หาก็ได้สามหาก็ได้ครึ่งหนึ่งเนาะแต่ยังบ่ได้คัดมัน เพิ่นเฮ็ดคือสิแล้วบ่จักเนาะมื้อนี้เลยแนวใดสร้างก็คนเดียวพี่น้องเอ้ย ไม้ก็ส่งเสียงส่งเสียง ไม้ก็ได้ โอ้ยโพดโพว่าขี้พุ่น จักสอบเจ้าน่ะ เออ เบิ่งมาเบิ่งก็มาเบิ่งถ่านพี่น้องเพิ่นมาขายถ่าน อีปุ้ย สอบเท่าไรถ่านเจ้าน่ะ ฮะ เออ เงินกีบเท่าไรเนาะ เฮาใส่แต่เงินกีบ <laughs> ไม่อิหยังอ่ะนะ
มาเที่ยวก็ไม่คิด
โอ้บ้านได้เนาะ
แกงโดน
เก่งโดนโอ้คือมาไกลเนี่ย
อืมไกลเติบ
ไปเรื่อยๆแหละ
แม่นมันเก่งโดนเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เพิ่นมาขายถ่าน
อืม
ยาเพิ่นว่าสิซื้ออยู่
มา
โดย แม่นไหมไม่จิกบ่
มาแต่แกงโดน
คนเอาลายอยู่เลย
บ่โอ้
โอ้ยเฮามาจนสวดรถ
บ่
อืม
อืม
โอ้
เพิ่นเอามาจนสวดโหลดเพิ่นน่ะบ่
เลาะคายไปสิแล้วพอได้สิคิดเป็นว่า
อืม คือว่าเพิ่นเฮ็ดตู้ขายเนาะทางน่ะ
เออเพิ่นผู้เฮ็ดก็เฮ็ด
บ่โอ
เฮาบ่ได้เฮ็ดจัก้เทื่อเขาเจ้าก็ขายลายอยู่ตู้
บ่ โอ้ เพิ่นขายถ่านพี่น้องสอบละเก้าสิบบาท เด็กๆพากันมาทางใดวะ เอาสองสอบก็ได้เฮาก็ได้
โดย ได้เพิ่นแบกไปให้หันตะวะ
โดย เอาไว้ดังนะจักหน่อยบัด คือว่าเฮิงมันจะมีรถเที่ยวหนึ่งเที่ยวมาขายหั้นนะ
โดย เขาเจ้าขายมันจะสับละร้อยอั่นร้อยเช้าร้อยสามสิบ
บ่โอ้
เรียกว่าเขาเจ้าออนไลน์อยู่นำ
บ่แม่นน่ะแตกมาลาบมาลาบแล้วตายแล้วเนาะ
บ่เขาก็ดังเขาก็บ่ได้แตกเด้
บ่พยันแตกมาลาบมาลาบน่ะเต็มเต็มเบิดบ่แล้วมันปลิวใส่
บ่ข่อยดังถ้าข่อยดังน่ะบ่ได้แตก
อืม โอ้
บ่ก็ดังอันนี้แหละ
โดย
คือเข้ามานี่ก็ได้
แดดก็แห้งแห้งพี่น้องเอ้ย แม่น ไอ้ยังในทุ่งยางน่ะบอม
เอาว่าเจ้าก็เอาวะ
เอาเออ โอ้ บ่อยากเต็มสอบเนาะ
มันอันนั้นได้มันฮ้อนเวลาโลดลงมันฮ้อน
แม่นแม่นอืม
มันมันห่อนนี่เฮาใส่หลายเด้มัน
มันเต็ม
โอ
เต็ม
้
วันนี้กระสอบมันยืดไปเรื่อยๆเวลามันฮ้อน
แม่นแม่น
มันก็เต็มมาแล้วทักลงหมดแล้ว
โดย เมื่อวานนี่ว่าได้ยินข่าวว่างัวเขาไปกินผักเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันดู บ่อนน้องคำเก็บไปกินตำนั่นแหละ ป้าจนหมุนเบิดเนาะ งัวเขา มากินผักเพิ่น อันนี้ก็คือยานางแดงพี่น้องแบบพายุกำก็กินได้น้องคำก็เคยเอามาต้มอยู่ เพิ่นบักออกเพิ่นให้มันปรุงใหม่มัน เครือมันแก่มันเฒ่าเลย ตู้บ่อนน่ะพอไอ้คิวว่าลองเพียงจนปัวกัด อาพักเพิ่นเป็นงามๆหน่อยง่วงมากินเบิด ว่านเพิ่นลืมอัดอัดหัวว่าน ปลาเพิ่นเบิดเลย ไอคิวนอนบ่ไอคิวอย่างเงี้ย พอซื้ออยู่แล้วเนาะ กวดสามสิบพัน เอาสองสอบไปนะ ไอคิวรับเลย แม่น ไอคิวก็ดำดำปะลุงเอ้ย รับไปแล้ว เอาสิพาไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งอันพอน้องไอคิวเพิ่นว่าสิขึ้นเสริมเล็กก็ เฮ้ยบอกเพิ่นแน่เพิ่นเอาถ่านมาให้นะ พ่นขาทั้งหลังบ้านพู ตะกี้ก็ว่าสิบ่เอาอะไรเห็นหญ้าเอาก็เลยเอานำ ตะกี้ว่าให้เพิ่นกายเมื่อเลย
โอ้ย ตาปูนเนาะ
โดย เพิ่นมาส่งถึงที่เลย เพิ่นสาบเพื่อนพี่น้องไง หญ้าจ้างเจ้าเท่าไรกับปู่ จักเพิ่นว่าเพิ่นยังบ่ฮู้พี่น้อง ให้จักให้สิให้เพิ่นเท่าไรเพิ่นว่า แม่นเพิ่นก็มาสาบให้ไปได้พี่น้องเอ้ย จ้างเพิ่นก็บ่ได้แพงดอกเพิ่นก็นำมีน้ำใจเพิ่นก็มาสาบให้ เพิ่นก็ยังบ่มีปงเอี่ยมใส่แต่ว่าเพิ่นใส่เพดาน เอาเพดานใส่เนาะ จักสิได้เท่าใดแหละเพิ่นเฮ็ดไปเฮ็ดไปก่อนเพิ่นว่า เงินเพิ่นก็เก่าแก่แล้วแหละตั้งแต่ได้มาแล้วเนาะจนเขาสนิมเบิดเลย ทุกอย่างก็ มันเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดพอได้อยู่พุ่นนะ สังกะสีก็มันมันหัวเนาะบ่อนเรานอนทางในน่ะ มันก็เก่าเลยหลายปีแล้วเพิ่นว่าสิเปลี่ยนสังกะสีก็จักยามใดเพิ่นจั่งสิได้เปลี่ยน พอน้องไอคิวไปตัดทรงผมมาใหม่เป็นอะไรฮะมาให้ป้าลุงมึงดู
เรา
มาส่งถึงที่เลยเนาะ
อืม ส่งถึงที่
โอ้
บริการดี
แม่นเห็นแต่เพิ่นเฮ็ดอันเนี้ยก็เห็น ตู้ซะบ่
เออให้ตู้
โอ้
เจ้าได้ตู้ขายกับปุ้ย
กระพุ้ยบ่
เสื้อนอนไปขายขอบใจขอบใจ พอดีบอก
โดย เฮ็ดตู้ขายตู้ใส่เสื้อผ้าบ่
เมื่อได้สิไป ถึงเสื้อนอนอีก
อืม
เอาไว้นี่
ไม้ก็ลงเลงลงเลงหาได้เสียวนำไปแต่ยันตก อืม เสียวนำไม้ก็ได้ ทีมงานทั้งบ่าวตายเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะ พอน้องบิวนี่
สบายดีพี่น้อง
เนี่ยแต่งตัวโหมา
เอ้ย
โอ้ยนั่น
เซตุเซซะอี
ลบหาจับเหยียบไปนี่
<laughs>
นับไปถูตู้ไป
เฮ้ย
หมด
มันสิหลุดเลย
บอกว่าตู้เป็น
บอกตัวเยอะ
เราเฮ็ดไว้เติบแล้วมื้อเช้าแล้วยังบ่ได้อันปานนี้ซ้ำ เพิ่นยังสิเอาสิคัดให้มันเสมอกันอยู่เนาะเพิ่นลาดติดไว้ซื่อๆสร้างเฮากับพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเป็นยังไง
สร้างจำเป็นเด้อพี่น้อง <laughs> เรียกใส่เอิ้นหาได้สบายสร้างก็ได้ สร้างจำเป็นเนาะ
เดี๋ยวอย่างนี้
ปวกเฮ็ดทางบักใหญ่นั่นก็นะฮะเนาะ อยากเป็นปวกแล้วบ่วะ พอน้องไอคิวซอยเพิ่น
เอาดิ
พาก็บ่มีบ่กะขุก็ได้
โอ้ย
กะขุกับพารุดอันนั้นรุดเนาะ
บุด
โอ้ กะขุตัวนั้นเด้ที่เจ้าใส่ดอกไม้อันนี้คือบ่ถอดออกมาน่ะ ฮะ นั่นน่ะ บ่ได้ลองถอดออกมาลองเบิ่ง
โอ้ยขาดเนาะ
อืม
มันไม่ฟองน้ำ
ดึงด่างดึงด่างอยู่
มาใส่ไหมนะเดี๋ยวนี้
อืม แนวล่างรถหันเอามาแจ็คสองอันนะแม่นบ่ที่เราเอาไปนะ
แต่นี่แม่
เออแม่นอะไรนี่แหละนี่
ไปซื้อเอาได้อย่างว่าไปซื้อ
แนวล่างรถเขาในกระตานี่สองอัน
อืมก็
อ่ะแม่นเลย
ไปซื้อมาใหม่
อ่ะ พี่น้องเพิ่นเฮ็ดอันหยังก็มีปวกเบ่ในนี่นะปวกมาเฮ็ดหังใส่บักใหญ่จังได๋น่ะเราเอาไปนะ
ไม่ใช่
สองสามรถเข็น ปวดโพว่าปวกมันบางไปเนาะ
มันจะเจือ
ข่อยมันบางไป จะแม่นอีหยังเฮือนเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยบ่ได้เป็นตาเอาเจ้าของก็บ่ได้คอยอยู่ ไปแต่ไทยเพอเพิ่นเอาผัวอยู่ทางไทยพู้นเนาะ นางก็สีไม้เฮือนก็บ่ได้เป็นตาเอาแต่กี้ห้องนอนย่านะหั่นน่ะพอดีพอไอ้เขี้ยวเพราะว่าหาพรมไปใส่ พรมกับข้าวสารไปใส่พอเพิ่นก็บ่อยู่ ใหญ่ทางในนี่เนาะบ่ให้อาแหน่งก็เก็บละเอียดเฮ้ย บ่ให้นางน้ำพุนเพิ่นเนาะเฮ็ดละเอียดนี่ ใหญ่ทางในนี่
มันมีหมูไว้เครื่อง
ได้จังไว้อะ ยังบ่ได้แล้ว
ไปแบบไม่หมูอ่ะ
แม่น
กันออกจากนี้ก็
ซ้ำพี่น้องเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยงานซ่านก็ได้
ช่วยใส่
พี่น้องคลิปหน้าก็สิขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อ พอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย จักสิเป็นอะไรเนาะฝากติดตามต่อไป ห้องนี้เพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้ว เพิ่นทราบแล้วแล้วอันเป็นห้อง น้องน้ำพลพี่น้อง เพิ่นก็สิได้ลงมาอยู่ปกติเพิ่นก็อยู่ในนี้ประจำหั้นแหละเนาะ พอเพิ่นมาสาบให้นี่เพิ่นก็เลยย้ายขึ้นไปนอนอยู่เทิงเรือนใหม่ เรือนใหม่ก็ มีปัวคือกัน ก็เลยก็ย่างเพิ่นว่าสิย้ายลงมานอนนี่ก่อนเพิ่น